ถวายพระป่ากันค่ะ อ๋อ
ก็ เรียนนะครับผู้ที่จะถวาย ในส่วนท่านแรกครับเรียนเชิญท่านสจจำเนียรอุบลประมุขหรือสจตตากเขตสอง ครับ
เดี๋ยวปวดขาไม่นั่งเนี่ย เดี๋ยวปวดขา นั่งได้ ถวายพระป่ากันค่ะ ลูกไม่ได้มา
อะไรครับ
น้องนันอ๋อ นบมาแล้วอ้าวนี่น้องนันเหรอ
เอ้าพี่ดา
พี่ไปมองแต่คนเสื้อขาว ตายแล้วลูกชายอยู่นี่
ไอ้นี่เธอมันเกะกะออกได้
พี่ไปมองแต่เสื้อขาวอ่ะ
พี่เบิร์ดอ่ะหมอเบิร์ด
โอ้ยเลยไม่
ที่ห้าเรียงเลยครับ นะคุณแม่สิงห์มารูปที่สี่นะคุณแม่เจี๊ยบจุฬามณีมารูปที่ห้านะครับ เป็นคุณหมอสุทัศน์นันทะนะครับจากโรงพยาบาลแม่ระมาดเอ่อนะฮะมารูปที่ห้านะครับนะครับ คุณแม่มยุรีร่วมใจจากกรุงเทพมารูปที่หกนะถวายพระพุทธเจ้ารูปที่หก คุณจันทร์คำศรีที่แก้วจากกรุงเทพรูปที่เจ็ดนะครับเอารูปที่เจ็ดนะครับ
ส่งรูปก็ได้
เออสี่ห้าเนี่ยเออ
ผมให้ว่าเอาไปก่อน
อ่ะ สี่สี่สี่คุณแม่สิบเอกไม่ไม่ไม่ถูกแล้ว ให้ใครไม่ถาม ท่านนายกเอ๋ยใครโอเคคุณคุณเอาเลยเอาเอาไม่มีใครให้เขาเขา แล้วอีกสองท่านนะฮะ คุณแม่มยุรีร่วมใจนะครับ อ่าไปรูปที่หกคุณแม่ครับเชิญครับคุณแม่ครับ
ง่วงแล้วหาวแล้ว หาวแล้ว
โอเคครับแล้วก็ พ่อพระคณานายกนะครับ คุณสุภวิทย์โปรดปัญญาลีผอโรงเรียนวัดสันปะไร่ถวายพ่อพระนายกนะ นะครับครบชุดนี้ก็จะได้ถวายพระนายก ตรงนั้นนะอ่า ยกมือพร้อมกันท่านยกถวายนะครับ ครับชุดแรกนะครับสาธุสาธุนะครับทุกท่านสาธุด้วยนะครับ
ถวายพระป่ากันค่ะ
สาธุสามครั้งนะครับทุกท่าน
อนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะคะ
นะ รายชื่อผู้ถวายเครื่องไทยทานขอบคุณนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่อยๆขยับ
รายชื่อผู้ถวายเครื่องไทยทานชุดแรกครับร้อยตำรวจเอกเจษฎาวิทย์เปมา ถวายพระพุทธ รองสารวัตรตมจังหวัดตราดถวายพระพุทธนะครับ ท่านที่สองถวายพระรูปที่หนึ่งครับร้อยตำรวจโทประสงค์อินปัญญา รัฐสวัสดิการประจำสามสี่ห้า บ้านเตธาตุนะครับ นะ ก็รูปที่สองนะครับผู้ใหญ่อนุวัฒน์สมหน้า ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าสันปะไร่ครับ ไปรูปที่สองนะครับผู้ใหญ่พรม พรมวงต้อ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สามแม่เรา ถวายรูปที่สามนะครับ คุณบุญส่งบุญเป็นเครือสอบตหมู่ห้าสันปะไร่ถวายรูปที่สี่นะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับคุณบุญยง ศรีนิ้วงามนะครับสมาชิกสภาเกษตรจังหวัดตราดถวายรูปที่ห้านะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยเวลานี้เลยครับสทจินดาวงอำนาจนะครับสทตำบลแม่เรานะสมาชิกสภาเทศบาลนะครับถวายรูปที่หกนะครับนะครับผู้ใหญ่ ธานีคำคำคุณปึงนะอดีตผู้ใหญ่บ้านแม่จะเราหมู่เก้ารูปที่เจ็ดนะครับนะครับ แล้วก็ คุณทองสุข ใจสบายไปถวาย พ่อมัคคนายกนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วตั้งจิตอธิษฐานยกพร้อมกันยกมาสาธุพร้อมกันนะครับ ถวายพร้อมกันนะครับ ก็ต่อไปเป็นรายชื่อผู้ถวายของปัจจัยครับ ก็ เรียนครับคุณอัครพลโมล่าหมอเบิร์ตถวายพระพุทธถวายพระพุทธ เจ้าที่ดูด้วยเจ้าที่ดูด้วยขอหมอเบิร์ตด้วยครับ น้องน้องนันอนันต์ไมทองคำนะครับอยู่ที่นี่แล้วครับถวายพระรูปที่หนึ่งครับเอาเครื่องรางของขลังครับไปที่พระรูปที่หนึ่งครับทองแดงทองนะครับ
อ๋อไป
ตัวนี้มาไหมตัวนี้ไม่มาผู้ใหญ่พักสุภาพพันธ์มาแทนหน่อยผู้ใหญ่สุภาพพันธ์เสร็จวันนี้มาที่มาวันนี้หมูแห้งอะไรมาทำได้ครับนะสนุกประดิษฐ์ตอนนี้สามสิบเก้านะหมูแห้งถวายรูปที่สองตัวนี้หมูแห้งรูปที่สองแล้ว มามามานะแล้วก็ คุณ แม่เพนถวายรูปที่สามแม่เพนแม่วันนี้ครับแม่วันนี้แฟนคลับคุณแม่แม่น้องนันนะครับแม่วันนี้ไปรูปที่สี่ครับเป็นคุณแม่วันนี้คุณแม่ทัศนีไปรูปที่ห้าครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับคุณแม่ศรีรัตน์ไปรูปที่หกนะฮะแล้วก็อาจารย์ภูวดลคงล่าครับอาจารย์หมอเบิร์ตก็หมอเบิร์ตมามารูปที่เจ็ดนะฮะแล้วก็ผมเรียกพจน์มาแทนพจน์พจน์ไปไปพระใหญ่สมภารมารูปที่เก้า พจน์ต้องพจน์จะให้พระใหญ่สมภารผู้ใหญ่เสร็จมาแล้ว ผู้ใหญ่สมภาร ไปถวายอาจารย์ครับ พระมหานายกอาจารย์วัด พระพุทธก็หมอเบิร์ตเรียบร้อยหมอเบิร์ตไปยังไงแล้วก็ถวายพิเศษคุณแม่บรรจบถวายเจ็ดซองนะครับ พจน์ไปครับเอ่อ พจน์อะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่นะพิเศษนะคุณแม่บรรจบถวายพระเจ็ดรูปเชิญครับ เอาพร้อมกันเลยเชิญเลยครับ เข้าเข้าเข้าสู่ถวายนะครับ อ่า คุณแม่จ๋าเรียงเรียงเรียงนะเรียงเรียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวถวายพร้อมกัน คุณแม่เรียงเรียงเรียงทีหลังก็ได้ เดี๋ยวคุณแม่รอต่อเลย อ่าเสร็จทีหลังอ่าอ่า แม่พิเศษนะคุณแม่พิเศษนะครับเจ็ดซองครับ อาจารย์วัดว่าอาจารย์วัดเอาเอาไป ไปลงได้นะพร้อมแล้วพร้อมไหมชุดนี้พร้อมไหมคุณแม่เชิญครับคุณแม่ทัศนีคุณแม่วันดีคุณแม่ศรีรัตน์นะฮะ น้องเบิร์ตเออหลวงพ่อเบิร์ตถูกต้องแล้วนะอ่า
ครบแล้วครับหนึ่งสองสามมาเชิญนะครับ
อ่าโยมสาธุพร้อมกันครับทุกท่านสาธุพร้อมกัน
ผ่านผ่านครับผ่านยกผ่านยกผ่านครับ
เออสาธุพร้อมกันครับ ก็ นอกนั้นท่านใดที่มี ถังมีไตรจีวรเดี๋ยวคุณแม่เก็บเจ็ดซองก่อนนะ คุณแม่ไปเปลี่ยนตู้เจ็ดซองก่อนนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเราทั้งหลายที่มีผ้าไตรเงิน ได้ได้จากคุณแม่รู้แล้วเออ เจ็ดสองเอาไว้ไปโยมท่านเจ็ดไปแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นนะท่านถวายพิธีถวายรูปไหนก็ได้ไม่เดินเดินนะ
ชมทุกวัน สวัสดีพี่
ถวายไปครับเดี๋ยวจะได้จะได้รับพรแล้วถวายนะครับตอนนี้หมดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเข้าพิธีน้องนันนะฮะ คุณแม่ทั้งหลายที่มีไตรมีขันสังฆทานมีอาสนะมีอะไรก็แล้วแต่เชิญเลยครับเลือกถวาย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อมีไหมของจะล้นมือแล้วเยอะ ช่วยดูด้วยครับพ่อพ่อคณะกรรมการวัดนายกก็กับคณะกรรมการวัดดูด้วยลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อของเยอะมาก วันนี้ยิ่งใหญ่มากน้องนันไมค์ทองคำน้องเบิร์ตอังโคเรมานะแฟนคลับมากันมากหน้าหลายตาทั่วกรุงเทพแล้วก็นะพี่น้องชาวบ้านด้วยก็ค่อยๆถวายค่อยๆลุกนะถวายแล้วออกมาได้เลยครับนะ ถวายแล้วออกมาได้เลยช่วงนี้ก็อยากรับพรแล้วกัน รับพรเสร็จแล้วเราก็จะไปหน้าเวทีทานอาหารเสร็จพิธีแล้วเดี๋ยวยอดต่างๆคงสรุปน้องเบิร์ตคงจะสรุปให้ทีหลังเพราะว่ามันมีหลายสายมานะครับ อ่ามาถวายด้วยกันเลยนะจ๊ะถูกต้องครับทุกสายที่ท่านได้นะ จ่ายไปเป็นค่านะจีวรยังมีเหลืออยู่นะยังมีเหลืออยู่ใช่ไหมคณะกรรมการอยู่หน้าเวทีมีเหลืออยู่ใช่ไหมเอามาให้หมดเลยถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพสามร้อยบาทสามร้อยบาท ไตนี่หมดแล้วไตแค่ห้าร้อยนะครับถ้าใครจะถวายซื้อได้เลยนี่บุญเต็มๆบุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าสร้างโบสถ์นะฮะ บุญสร้างโบสถ์นะสายน้ำสามสายรวมกันนะเป็นสายน้ำแม่ตลอนะน้องนันนะหมอเบิร์ตหนุ่มจอร์จนะฮะก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันในสายน้ำที่ใหญ่รอรับที่แม่ตลอเร็วๆนี้นะน้องนันไมค์ทองคำนะฮะก็ฝากแม่แม่แฟนคลับติดตามด้วยนะขอบคุณพ่อจำเนียนด้วยนะฮะเป็นพ่อท่านสสพ่อโดยรู้ก็ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้แล้วท่านสมาชิกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ผมเอ่ยนามด้วยผมก็ขอไปด้วยนะครับมาวันนี้ถือว่าให้เกียรติอย่างสูงนะครับถือว่าเรามีเภสัชบริการวาสนาต่อกันได้มาร่วมกันครับสร้างโบสถ์นะจะสำเร็จได้ไม่ได้ต้องรอคุณแม่แม่ทั้งหลาย มาครั้งนี้ดูสภาพโบสถ์ถ้ายังไม่พร้อมปีหน้ามาอีกหรือว่าท่าน อยากจะมาส่วนตัวมาได้เลยนะฮะให้มันแล้วเสร็จนะฮะ ห้องน้ำห้องห้องน้ำห้องท่าด้วยอันนี้ถวายแทนนายพจน์พ่อสมพักมาถวายผ้าไตรพ่อสมพักครับผู้ใหญ่หมู่เสียแม่ป่า พ่อช่วยพ่อช่วย พ่อช่วยซื้อไว้และไม่ได้ถวายให้พ่อสมพักผู้ใหญ่หมู่เสียนะ ผ้าไตรประสิทธิ์ศรีสมบูรณ์รถทัวร์ คนนี้มาถวายแทนประสิทธิ์ศรีสมบูรณ์รถทัวร์นายกรถทัวร์ซื้อผ้าไตรถวายครับถวายที่ไหนก็ได้ครับ นี่พ่อผู้ใหญ่ท่านสมพันธ์ครับนี่น้องนันก็มี สนามฟุตซอลอยู่นี่สองที่ครับ พ่อผู้ใหญ่ท่านสมพันธ์ครับถวาย ผู้ใหญ่บ้านเรากำนันผู้ใหญ่บ้านเราผู้ใหญ่สมพันธ์กำนันผู้ใหญ่หมู่เสียบ้านเราเองนะครับถวายองค์ไหนก็ได้องค์แรกก็ได้ครับ
อยู่ตรงนี้ไม่เหมาะเลย
ประสิทธิ์ศูนย์สมบูรณ์เอาไปไปถวายแทนประสิทธิ์เจ้าของรถทัวร์ตรงนี้ลูกสาวแม่ลูกสาวแก้วครับนี่ตรงนี้ลูกสาวแก้ว
ไปนู่นดีกว่า เดี๋ยวนะคะ บัง
ไม่มาถวายรถทัวร์เราใหญ่ทัวร์เรารถทัวร์อยู่อ่ะถวายให้เลย
โทษนะคะ โทษค่ะ
ถวายตรงไหนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ถวายแล้ว เอาละครับเดี๋ยว ส่วนพระที่มีต้นภาพไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เอาไปให้บัวลอยให้ให้วัดบัวใหญ่เดี๋ยวให้พระสงฆ์ลอย สร้างโบสถ์ครับ ถือว่าเราเริ่มเสร็จพิธีแล้วโอเคนะครับ
ไป
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยว
นะคะ
พอ
โทษนะคะ
ที
โทษโทษ ที่เก่าดีกว่าไปตรงนู้นบัง โทษนะ
เตเตวะเมวะสมิชฌันตุสัพพปา จันโท ปัณณะระโส มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัญจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาร ธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวันตโก ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโก วันนวัตโก สุขวัตโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุสุปัตตวาอเนกาอันตรายาภิวินาศา ลารังสิริอายุตวันโนจะโภคังโหติจยตวาสตวาสาจะอายุ จะเทวเตเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภว ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต
เอาขวัญเด้อ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสีลิจะนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง เอาอธิษฐานเด้อ ทานังเมปริสุทโธ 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 มุทาจะโก นิพพาจะโก มุทาจะโก อิมินาปุญญกัมเม นันจะภาเวทานังไมหัง อุติสังสเปเทวาสุขิตาโหนตุสเปสตาสุขิตาโหนตุ เอาวันพระเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาอธิษฐานเด้อ ปัญจทานิมะยังพันเตปะหุสุจามะยังเมตตาเนยัง
สังฆทานิเตเวจนังมัญญาทา
สาธุพันเต
ขอบคุณจบพิธีนะเดี๋ยวว่ายังไงเดี๋ยวให้อาจารย์ตั้งเดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่ไม่เป็นสักนิดนะเดี๋ยวให้แล้วก็ใครเอาเบอร์ส่วนตัวไปหาทางเข้ามาเดี๋ยวมีน้องเราหาให้ได้ เรื่องอะไรถามมาขอบคุณครับเดี๋ยวบ้านไหนที่ไหนฮะไหนลูกนะที่ไหนนะ อยู่ พี่น้องทุกบ้านชาวกรุงเทพนะครับ วันนี้ตามอัธยาศัย ขอบคุณพ่อ ผู้ใหญ่ขอบคุณด้วยผู้ใหญ่
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ท่าน
ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้นะครับ ห่วงยางนะครับผู้ใหญ่ยศสุภาพนะครับผู้ใหญ่ห้างของสุภาพนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ ใจทุกท่านนะครับตัวทาง ทางครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับอาจารย์นายกทุกท่านนะครับขอมาร่วมในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็จะได้ไปเตรียมงาน งานสีดำตัวนี้
ผู้ใหญ่
อ๋อ
ที่มาทักทายพวกเรา
อ๋อ
ตอนนี้ก็มา พักยา
บ้าน
ครับ
บ้าน
เอามาเอามาเอามา ใส่พานคณะกรรมการดูที่ต่อยอดอยู่นะครับ ใส่พานเลยใส่พาน ใส่ต่อยอดเลยสี่ต้นได้เลย สี่ต้นใส่พานได้สี่ต้นได้ ต่อยอดต่อยอด เดี๋ยวอยู่ก็มีไม่รู้นะเดี๋ยวเราโยด้วยกันนะเพราะว่าเราต้องทานอาหารทุกงานครับ ยกไปก่อน ที่ต่อตรงนี้ก็คือว่าต่อได้นะครับคุณแม่ ตรงนี้ไม่ผ่านเลย สายมือ ต่อนะครับ ต่อได้วางกับพานได้ วางกับพานแสงลงมาอยู่แล้วพานแสงลงมาวางได้เลยครับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเลย สาธุสาธุ สาธุแม่เข้ามาอยู่ โอเค อ่า ก็ ขอบคุณนะครับ มา ด้านหน้าหลายคันเดี๋ยวทำทำข้าวโจตี้เนี่ยโจตี้ถ่ายรูปกับเขาต้นผ้าป่านะครับ ตรงนี้คิดถึงหลวงพ่อของไว้ขนของกลับวัดแล้วก็ ของของที่อยู่เจ้าที่เจ้าที่เก็บไว้ให้หมอได้เลยนะเก็บไว้ที่รถหมอได้ รถผักที่เหลือจะไปบริจาคนะครับผมเราต่อ เจ้าที่เก็บเก็บให้ด้วยครับเพราะเวทีน้องนันเหลือเวทีเก็บอะไรเท่านั้นนะครับชุดสังฆทานเก็บให้ด้วย เจ้าที่เก็บเก็บให้เลยนะให้หมอแล้วเอาไปบริจาค ส่งเรา เพราะว่าเวทีนี้จะมีแค่มาลัยกับน้องนันแล้วก็แม่แม่แฟนคลับทุกท่านทั้งหลายได้สนุกด้วยกันนะครับ ขอบคุณคุณแม่ที่มีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ครับน้องนันไมค์ทองคำยิ่งใหญ่มาก ที่ท่าน เอ่อน้องนันมาถ่ายรูปกับพระป่าต้นพระป่าแม่แม่จ๋า มาถ่ายกับต้นพระป่าจะได้สวย เดี๋ยวถ่ายที่ต้นพระป่าจะได้สวยนะ อ่ามาใครใครเอาน้องนันมาถ่ายที่ต้นพระป่าจะได้สวยภาพสวยเนี่ยถ่ายกับต้นนะลูกนะ หยุดไว้ครับอ๋อโอเค เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนันถ่ายดีกว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเต็มขึ้นเวทีนะขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยเดี๋ยวน้องจะได้พักผ่อนเดี๋ยวขึ้นเวทีขึ้นเวทีอีกครับ เราเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังเป็นยังเป็นยัง แล้วแต่แล้วแต่ เอ้า โอเคครับยาวไหลเลยตอนนี้ นะ เออต้นที่เก็บเก็บไอ้เก็บได้เลย พวกไอ้ถังสังฆทานเก็บไว้ให้ให้เอาแล้วเก็บให้หมอแล้ว ก็เวทีจะมีแค่เวทีจะมีแค่เอ่อเอ่ออะไรเอาไว้ให้ทางวัด เผื่อคุณไม่แม่เผื่อคุณแม่แม่เขาอยากจะหนูขายอะไรบนแล้วแต่นะครับอันนั้นเก็บ ไอ้พวกถังเก็บได้เลย เพราะว่าเราจะไปบริจาคให้น้องๆบนเอ่อทางวัดบนดอยนะครับ หนูก็ขายอะไรได้เลยขายอะไรต่อได้เลยได้ได้ อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเราทานอาหารแล้วก็จะได้กลับกรุงเทพกัน ดูคนตกตกนะครับ มีลูกศิษย์มาบ้างผมไปนั่งได้เลยเถอะ นักว่าเรามีมีลูกศิษย์มาผลไปเลยนะ ของนั่ง เออ รอเอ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 อ เออ รอรถเลย ถ่ายรูปกับต้นพระป่ากองบุญสวยนะครับ ผู้ใหญ่พักจะไปไหนผู้ใหญ่พักทานข้าวก่อน นี่ผู้ใหญ่พักผู้ใหญ่ลูกบ้านหมู่สิบเอ็ดแม่ป่าครับเดี๋ยวจะได้พบปะแม่แม่น้องนันด้วยนะครับซึ่งน้องนันก็มีสนามฟุตซอลอยู่หลังบ้านผู้ใหญ่พัก
จะร้องแล้วเหรอจะขึ้นเวทีแล้วเหรอลูก ยังอ๋อ
นะ เอ่อผู้ใหญ่สมพักนะฮะ เป็นผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดนะก็จะมีสนามมีสนามฟุตซอลมีสนามฟุตซอลน้องนันอยู่หลังบ้านผู้ใหญ่สมพักนะฮะ นี่ครับตัวจริงเสียงจริง อันนั้นอันนั้นเป็นลูกบ้านผู้ใหญ่พักมาเดียวเนี่ย น้องอันนั้นเป็นลูกบ้านพ่อผู้ใหญ่พักหมู่สิบเอ็ดแม่ตาหมู่สิบเอ็ดนี่พ่อผู้ใหญ่อยู่นี่ครับผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดอยู่นี่คุณแม่แม่ฝากได้คุณแม่แม่ฝากฝากได้ฝากลูกชายกับผู้ใหญ่ได้ฝากเลย อืม
จะขึ้นหรือยังแม่ดาจะได้ไปหน้าเวที น้องนันจะขึ้นแล้วเหรอลูก อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวจะได้ไป standby โอเค
อาหารลงทานเมสที
เดี๋ยวเดี๋ยว